เขามีการทำวิจัยมาล่าสุด เขาบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่โสดเนี่ย ถ้าไปเก็บข้อมูลนะ ตามระดับการศึกษา สิ่งที่โอ้ตกใจมากเลย คืออะไรวะ เมื่อกี้แอบเดินไปปุ๊บเนี่ย โหวันเนี้ยมากันหลากหลายทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย ให้ทายว่าโดยสัดส่วนประชากรเนี่ย โลกใบนี้แล้วกัน เอาประเทศไทยก็ได้ไม่ต้องโลกใบนี้ชายหรือหญิงมากกว่ากัน หญิงเนี่ยมากกว่าใช่ไหมอ่า พี่คิดอย่างนี้สมมุตินะ ถ้ามีชาย สามสิบ หญิงทักเท่าไหร่เจ็ดสิบใช่ไหมอ่า แล้วคิดแบบจิ๊กซอว์แล้วกันนะ หญิง เจ็ดสิบ เนี่ย กับชาย สามสิบ ถ้าจับ matching คู่นะ แปลว่าจาก เจ็ดสิบ ของหญิงเนี่ย ก็ไป matching กับชายเท่าไหร่ฮะ สามสิบ อันนี้คือตีว่าชายเต็มนะ ชายไม่ matching กันเองนะ สมมุตินะมโนนะ งั้นตรงเนี้ยน้อง เจ็ดสิบ กับ สามสิบ น้อง matching กันไป สามสิบ น้องจะเหลือส่วนต่างเป็นหญิงอยู่กี่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะกลายเป็น คนโสด ถูกปะน้องอยากเป็นคนกลุ่มนี้ไหม เขามีการทำวิจัยมาล่าสุด เขาบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่โสดเนี่ย ถ้าไปเก็บข้อมูลนะ ตามระดับการศึกษา สิ่งที่โอ้ตกใจมากเลย คืออะไรวะเขาโชว์ชัดเจนเลยครับว่า ถ้าเราจบการศึกษาเพียงแค่ประถมนะ เปอร์เซ็นต์ความเป็นโสดอะจะต่ำมาก แต่ถ้าจบม หก นะ เปอร์เซ็นต์ความเป็นโสดเนี่ย ก็จะสูงขึ้นจากเดิมเล็กน้อย แต่ถ้าจบตั้งแต่ป.ตรีไปถึงป.เอกนะ เปอร์เซ็นต์ความเป็นโสดทำไมเลยฮะ สูงปี๊ดเลย เจอข้อมูลแบบเนี้ยจะรับมือยังไงดีครับ น้องบอกไม่เรียนแล้ว ขอจบประถมก็พอนะฮะ น้องก็อยู่ที่ความความสำคัญที่น้องจะเลือกใช่ไหมฮะ ไม่ใช่นะ อันนี้คือมันเป็นข้อเท็จจริงที่เขาไปทำมานะครับ